จูการและสวัสดีแมวบอปวงกรุ๊ปลูกคนเนียไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงา Channel ค่ะ สวัสดีในวันหยุดสุดสัปดาห์ของท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพี่น้องจ๋าจะเจอกันในคลิปนี้บุหงาจะพาพี่น้องมาทำอะไร ก่อนที่จะไปทำอะไร ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาภายในคลิปบุหงาขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ กราบขอบคุณไปยังทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชมผ่านทางไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปให้ย้อนหลัง ไม่ว่าการจะไปจะเป็นการชมวิดีโอสั้นนะคะ short นะคะ หรือว่าจะเป็นการชมวิดีโอยาว อย่างเช่นวิดีโอนี้มีนะคะสาระอะไรแล้วก็กี่นาทีนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ข้ามโฆษณาให้บุหงาด้วยกราบขอบพระคุณรอบที่สาม สี่ค่ะ <laughs> พี่น้องจ๋าหวังว่าพี่น้องทั่วโลกสุขสบายดีนะคะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้บุหงาจะพาพี่น้องมาทำอะไร คลิปนี้ต่อไปนี้อ่าคลิปนี้จะนำบุหงาจะนำความรู้ทั่วไปเบสิกพื้นๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตการแชร์ประสบการณ์การเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย ถ้ามีอะไรที่ดีเนื้อหาสาระที่ดีบุหงาจะไปค้นคว้าศึกษามาแล้วบวกกับการใช้ชีวิตแล้วก็สัมผัสจริงมาแชร์ในออสเตรเลียมาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับฟังไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าเอากันเลยนะคะ คลิปนี้บุหงาจะมาตั้งหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับว่าอยากทำใบขับขี่นานาชาติที่อยู่ในรัฐวิกตอเรียไปทำที่ไหนราคาเท่าไหร่ และตั้งอยู่ตรงไหนร้านนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ และต่อมานะคะ คนที่อยู่ประเทศไทยสนใจที่จะอยากมาเที่ยวที่อุ้ยตัวดีเลยพอดีช่วงนี้น่าเที่ยวพอดีเลยค่ะ เป็นฤดูร้อนนะคะพี่น้องจ๋าหลังจากที่ทำวีซ่าเสร็จเรียบร้อยหรือว่าใครที่ส่งลูกส่งหลานมาเที่ยวที่ออสเตรเลียและอยู่รัฐวิกตอเรียบุหงาจะขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวภายในรัฐวิกตอเรียนะคะ เพราะว่าแต่ละรัฐปกครองไม่เหมือนกันถามว่ารัฐออสเตรเลียมีทั้งหมด ประเทศออสเตรเลียมีทั้งหมดหกรัฐนะคะพี่น้องจ๋าสองการปกครองมีแผนที่ประกอบการแสดงและคำพูดกิริยามาให้พี่น้องได้ชมไปด้วยกันค่ะโอเคนะคะ ใครที่สนใจอยากเดินทางมาเที่ยวออสเตรเลียและอยากขับรถที่ประเทศออสเตรเลียในรัฐวิกตอเรีย อยากรู้ว่าทำวีซ่าประเภทอะไรบางคนก็รู้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าส่วนใครที่ไม่รู้ก็บอกก็ได้นะคะ ไปทำใบขับขี่ประเภทเลือกนานาชาตินะคะ มาขับรถที่ประเทศออสเตรเลียถามว่ารถประเทศออสเตรเลียนี่พวงมาลัยอยู่ทางไหน อยู่ฝั่งขวามือนะคะ พี่น้องจ๋าทางเดียวกันกับประเทศออสประเทศไทยค่ะ ขอโทษค่ะพูดผิด แล้วก็บทกฎหมายก่อนที่จะจะมาขับรถเราก็ต้องศึกษาอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ถามว่าขับรถที่นี่นะลำบากยุ่งยากไหมไม่ลำบากเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันไม่ค่อยมีนะคะ รถมีแต่ว่าคนไม่เยอะไม่พลุกพล่านไม่มีหมูหมากาไก่ไม่มีรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้าตัดหลังมีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่ส่วนน้อยนะมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็จะเป็นแบบใหญ่ๆล้อใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็รถจักรยานล่ะคะถามว่ารถจักรยานมีไหมมีเหมือนกันค่ะรถจักรยานโดยทั่วไปนะคะ ถนนที่ขอพูดถึงนะคะ กฎหมายนิดนึงนะคะถนนที่ มีความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเวลามีรถจักรยานขับอยู่ข้างหน้าแล้วเราอยู่ข้างหลังนะคะพี่น้องจ๋าเขาก็ขับช้าไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็วเราก็ต้องเป็นคนหลบทางให้เขานะคะความเร็วถนนที่สวนทางเนาะมีขาไปแล้วก็ขามานะคะสองสองเลนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องแบ่งถนนความช่องว่างให้เขาต้องหลีกให้เขาประมาณหนึ่งเมตรนะคะพี่น้องจ๋าค่อยๆข้ามเข้าไปนะคะไม่ว่าจะไม่ว่าเขาจะขับเร็วหรือจะขับช้าเราจะรีบขนาดไหนเราก็ต้องหลีกทางให้เขาตีตัวห่างประมาณหนึ่งเมตรนะคะพี่น้องจ๋านี่คือถนนหกสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะสองเลนนะคะสมมุตินะคะนี่เรื่องจริงไม่ใช่ ไม่ใช่สมมุติแล้วก็ถ้าถนนแปดสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะความเร็วนะคะจะเว้นระยะไว้ที่เท่าไหร่เว้นระยะไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเมตรห้าสิบ ค่ะพี่น้องจ๋านี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะฮ่าฮ่าดูคลิปงานแล้วก็มีความรู้ทั่วไปนะคะทีนี้เราพูดไปแล้วนะคะว่าอยู่ประเทศไทยอยากมาขับรถที่ออสเตรเลียต้องทำใบขับขี่นานาชาติและที่สำคัญอย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องยุ่งยากไปขอเอกสารแปลนะคะยังไงก็ต้องให้แปลนะคะมาที่นี่นะก่อนมาที่นี่เขาก็ต้องให้แปลและต้องได้รับการแปลจากบริษัทที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะคะเป็นที่ยอมรับเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะนั่นคือเครื่องของประเทศไทยนะคะหรือว่าไม่อยากขับรถเองก็ขึ้นรถเมล์รถไฟรถรางก็ได้ค่ะขึ้น Uber ก็ได้ค่ะแท็กซี่ส่วนตัวก็ได้ค่ะถ้ามีลูกมีหลานที่เขาขับรถมีใบขับขี่ที่นี่เลยยิ่งดีไปใหญ่แต่ถ้าอยากขับเองก็ไปทำใบนานาชาติค่ะต่อมาส่วนคนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะจะไปทำใบขับขี่ที่ไหนแล้วไปจองที่ไหนจองออนไลน์หรือโทรไปจองก็ได้ค่ะกับบริษัทอะไรกับบริษัท อาร์ เอ ซี วี นะคะพี่น้องจ๋าบริษัทนี้เป็นบริษัทรับทำประกันภัยรถยนต์ประกันบ้านด้วยนะคะชื่อเต็มมีชื่อว่า The Royal Automobile Club of Victoria นะคะบุหงาจะพูดอยู่เฉพาะในรัฐวิกตอเรียแล้วก็พาดพิงไปถึงรัฐอื่นบ้างเป็นเล็กน้อยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะทีนี้เราจะพูดถึงรัฐวิกตอเรียนะคะพี่น้องจ๋าอ่า รัฐวิกตอเรียทำใบขับขี่กับบริษัทนี้ชื่อว่าบริษัท อาร์ เอ ซี วี นะคะพี่น้องจ๋าทำที่ไหนบุหงาไปทำในห้างค่ะบริษัทนี้อยู่ในห้างแต่บางบริบางที่ก็ไม่ได้อยู่ในห้างนะอยู่ในตึกแถวใกล้ๆบ้านท่านไปทำได้นะคะจองเป็นเดือนเป็นปีแล้วก็ ไปทำเลยค่ะค่าบริการอยู่ที่สี่สิบเก้าบาท อ่าสี่สิบเก้าดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยบุหงาจะขอตีราคาให้ฟังนะคะพี่น้องจ๋าค่าเงินอัตราค่าแลกเปลี่ยนนี้เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะคะหนึ่งดอลลาร์แลกเงินบาทได้เท่าไหร่มาฟังกันเลยค่ะอันนี้ค่าทำสี่สิบเก้าดอลลาร์ออสเตรเลียรวมถึงการขนส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะโพสต์ให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สักครู่นะคะกำลังหาแอปอยู่ใจเย็นเด้อจ้า สี่สิบเก้าดอลลาร์ออสเตรเลียตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะพี่น้องจ๋าสี่สิบห้าสตางค์นะคะเงินไทยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า สตางค์ค่ะพี่น้องจ๋าหนึ่งดอลลาร์ออสเตรเลียแลกได้ ยี่สิบสอง บาทตีง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋านั่นคือราคาแล้วก็ค่าขนส่งที่ทำนะคะถามว่านานไหมก็ไม่นานก็นานอยู่ถ้าเราเอาคิวมีคนก่อนหน้าเราเยอะเนาะใช้เวลาทำปุ๊บได้ปั๊บเลยไหมได้ค่ะแต่ต้องรอให้เขาทำปริ้นรูปเป็นอะไรออกมานะคะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ว่าคิวเยอะคิวสั้นคิวยาวนะคะเหมือนใบขับขี่บ้านเรานั่นแหละจ้าถามว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะนี่คือของบุหงานะคะที่ทำตั้งแต่ปีที่แล้วมีอายุใช้งานหนึ่งปีค่ะพี่น้องจ๋าไม่ทำทางรัฐวิกตอเรียบุหงาจะพูดว่าเป็นวิกนะคะวิกเป็นรัฐวิกตอเรียนะคะทางวิกตอเรียไม่อนุญาตให้ออกให้กับ เด็กที่อยู่ในสถานะเป็นผู้เรียนขับรถนะคะแต่ถ้าเด็กอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถทำได้ค่ะนี่คือหน้าตาของมันนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ด้านหน้านะคะอันนี้ด้านหลังนะคะแปลภาษาเอกสารมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ มีชื่อว่า Australia Government International Motor Air Traffic นะคะ International Driving Permit นะคะใบอนุญาตขับขี่สากลนะคะ นานาชาติสากลค่ะ <laughs> มอโตนะคะเครื่องยนต์สากลนะคะพี่น้องจ๋านั่นคือความรู้สำหรับรัฐวิกตอเรียที่ใครอยากทำใบขับขี่นานาชาติ International Driving Permit นะคะภาษาอังกฤษว่าไว้อย่างนั้นนะคะแล้วก็มีหัวข้อมาอ่านให้พี่น้องได้ฟังเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆพื้นฐานเบสิกทั่วไปนะคะมาฟังกันเลยค่ะเขาว่าไว้อย่างไรนะคะ With the exception of the Northern Territory and Victoria นะคะ ในการข้อยกเว้นระหว่างสองรัฐนี้สองรัฐนี้อยู่ตรงไหนไหนเนาะแผนที่อยู่ไสเนาะนี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะคะ รัฐ Northern Territory เป็นรัฐทางภาคเหนือนะคะอยู่ที่สีเหลืองๆค่ะรัฐเนี้ยเป็นรัฐดั้งเดิมนะคะพี่น้องจ๋าเขาปกครอง ส่วนมากนะคะแต่ละรัฐไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็รัฐวิกตอเรียนะคะพี่น้องจ๋าบุหงาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะวิกตอเรียน้อยๆอยู่นี่ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็รัฐควีนแลนด์นะคะรัฐควีนแลนด์ติดกับรัฐเนเธอร์เทริทอรีนะคะแล้วก็ต้องรัฐเพิร์ธนะคะเวสเทิร์นออสเตรเลียทางทิศตะวันตกค่ะพี่น้องจ๋าตรงนี้อากาศฝั่งนี้เขาจะออก ร้อนๆค่ะร้อนชื้นเหมือนบ้านเรานะคะ ส่วนทางทางใต้ลงมาทางพวกงานจะออกหนาวหนาวหนาวทั้งปีนะคะเก้าเดือนแต่ช่วงนี้ไม่หนาวนะคะเป็นฤดู summer ฤดูท่องเที่ยว high season จ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ South Australia นะคะ South Australia ทางใต้นะคะรัฐ New South Wales ที่รู้จักกันในนามของซิดนีย์ตรงนี้คนอยู่เยอะที่สุดนะคะพี่น้องจ๋าต่อมาก็รัฐวิกตอเรียนะลงมานะคะพี่น้องจ๋าที่บุหงาอยู่นะคะเรียกวิกวิกเนาะเขาเรียก วี ไอ ซี วิกตอเรียนะคะย่อมานะคะ แล้วก็เป็นเกาะเล็กๆบุหงาเคยอยู่เกาะนี้มีชื่อว่ารัฐทัสมาเนียค่ะพี่น้องจ๋าเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่นะคะ นี่คือนะข้อยกเว้นสองรัฐนี้เขาว่าไว้อย่างไร เขาบอกว่า visitor with a temporary visa วงเล็บ other than a permanent visa เขาบอกว่าคนที่มาเยี่ยมเยียน รัฐสองรัฐนี้ที่ถือสถานะวีซ่าเป็นชั่วคราวไม่ใช่วีซ่าถาวรนะคะ From another country are conditionally permitted to drive with their current overseas driver license for the length of their stay นะคะ เขาบอกว่าอนุญาตให้บุคคลที่ถือวีซ่าชั่วคราว สามารถใช้ใบขับขี่ประจำชาติของตนได้ตลอดระยะเวลาในการนำพักนะคะ อันนี้คือสองรัฐนะคะกำหนดไว้นะคะพี่น้องจ๋า Condition vary for every state and territory นะคะ เงื่อนไขขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐแล้วก็แต่ละเขตการปกครองไม่เหมือนกันค่ะ ข้อแตกต่างนะคะพี่น้องจ๋า โดยทั่วไปแล้วผู้ขับขี่จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่ต่างประเทศที่ติดตัวมาด้วยนะคะพี่น้องจ๋า General Generally driver must carry the their overseas license with them นะคะ นั่นก็คือโดยทั่วไปแล้วผู้ขับผู้ขับขี่จะต้องถือใบขับขี่ประจำชาติของตนติดตัวไว้ตลอดนะคะ พี่น้องจ๋าติดตัวไปด้วยทีนี้ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ รัฐซิดนีย์นะคะเขาพูดไว้ว่าอย่างไรนะคะ พี่น้องจ๋านิวเซาท์เวลส์ซิดนีย์เนาะ เขาก็บอกไว้ว่า in New South Wales once a driver become a permanent resident หลังจากที่ผู้พักอาศัยเปลี่ยนจากมาเป็นวีซ่าชั่วคราวมาเป็นวีซ่าถาวรนะคะ พี่น้องจ๋า A local license should be obtained generally within three months นะคะจากโดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ บุคคลที่เปลี่ยนจากสถานะวีซ่าชั่วคราวมาเป็นวีซ่าถาวรต้องขอใบอนุญาตเปลี่ยนการขับทำใบขับขี่มาเป็นใบอนุญาตขับขี่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะและรัฐวิกตอเรียนะคะ พี่น้องจ๋าภายใน สาม เดือนนะคะ ใบขับขี่ทั่วไปใบขับขี่ท้องถิ่นนะคะ ในที่นั้นๆนะคะ เขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ ที่นิวเซาท์เวลส์ซิดนีย์นะคะ ส่วนในรัฐวิกตอเรียเขาว่าไว้อย่างไรนะคะ พี่น้องมาฟังกันเลยค่ะ In Victoria นะคะ a resident who is planning to stay for more than six months is not permitted to drive with an overseas license for more than six months นะคะ พี่น้องจ๋าเขาบอกว่าคนที่อยู่ในรัฐวิกตอเรียที่ทำวีซ่าชั่วคราว เปลี่ยนจากวีซ่าชั่วคราวสถานะมาเป็นวีซ่าถาวร แล้วก็มีความคิดวางแผนไว้ว่าจะอยู่รัฐวิกตอเรียมากกว่า หก เดือนนะคะ จะไม่อนุญาตให้เอาใบขับขี่ประจำชาติของตนนะคะ ต้องขอร้องขอทำใบเปลี่ยนใบขับขี่เป็นของรัฐวิกตอเรียนะคะ ถ้าจะอยู่ หก เดือนแล้วก็ไม่ให้ขับ หก เดือนเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าจะอยู่ต่อมากกว่า หก เดือน ภายใน หก เดือนที่จะอยู่ต่อเนี่ยห้ามใช้ใบขับขี่ของตนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นใบขับขี่ในรัฐวิกตอเรีย หรือว่าในที่ที่ตนเองอยู่ในเขตนั้นๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะ และและ ทีนี้เรามาฟังกันต่อเลยนะคะว่าเนื้อหาสาระเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะคะ ทำใบขับขี่นานาชาตินะคะ International Driving Permit นะคะ ตัวย่อคือ ไอ ดี พี ค่ะพี่น้องจ๋า ไอ ดี พี นะคะ มีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ ค่าทำรวมไปถึงค่าทาเอกสารไปด้วย ค่าส่งไปด้วย สี่สิบเก้า ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ถ้าไม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาขับรถที่นี่ต้องได้รับการแปลภาษาอังกฤษจากจากบริษัทที่ได้รับมาตรฐานอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบางรัฐใช้สาม สามอย่างค่ะ หนึ่ง ใบขับขี่ประจำชาติของตัวเอง สอง ใบขับขี่นานาชาตินะคะ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องใช้ใบแปลเอกสารควบคู่กันไป แล้วก็ต้องพกติดตัวตลอดเวลาที่ขับรถอยู่นะคะ ในสถานะวีซ่าชั่วคราวนะคะสำหรับรัฐ Northern Territory แล้วก็รัฐวิกตอเรียนะคะ อนุญาตให้ขับรถได้ ใช้ใบขับขี่ประจำชาติของตนได้ จนกว่า นานเท่าที่ระยะเวลาในการนำพักอยู่ในรัฐนั้นๆนะคะ พี่น้องจ๋าอนุญาตนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เรามาฟังกันต่อเลย เดี๋ยวมาหาข้อมูลก่อนนะคะ พี่น้องจ๋ามาฟังอีกนิดนึงนะคะ ฟังไม่เยอะหรอกค่ะ It is important to remember that visiting driver can only drive vehicle with their overseas license authorized them to drive and they must drive according to any condition on their overseas license นะคะ สิ่งที่สำคัญจะต้องคำนึงถึงว่าผู้ที่ขับขี่ผู้ที่อยู่ในสถานะผู้มาเยี่ยมเยือนมาเที่ยวนะคะ สามารถขับรถได้เฉพาะ อนุญาตขับรถให้ได้เฉพาะ ยานพาหนะที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นใบขับมอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะไปขับรถยนต์ก็ไม่ได้นะคะ ตามที่กำหนดในใบขับขี่ของชาติตนเองที่มาจากต้นทางนะคะ พี่น้องห้ามใช้งานผิดประเภทนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ While driving in Australia, a visiting driver must carry their overseas license with them at all time, together with either an international driving permit or Q R and English translation if their overseas license is not written in English นะคะ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าในขณะที่ขับรถอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะผู้ที่มาเยี่ยมเยือน จะต้องพกบัตรขับขี่ ใบขับขี่ประจำชาติของตนติดตัวรวมถึงใบ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะใบนานาชาติแล้วก็ใบแปลเอกสารค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาก็ได้แก่ if your overseas license agrees to be valid you must be eligible to apply for an Australia license นะคะ หากใบอนุญาตขับขี่ของคุณหมดอายุนะคะ คุณก็สามารถร้องขอ แล้วก็เปลี่ยน ร้องขอทำใบขับขี่ที่ออสเตรเลียได้เช่นกันค่ะ นั่นก็คือข้อดีนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วมาฟังอีกหนึ่งนะคะ most Australia state and territory นะคะ วงเล็บ the exception being for the Northern Territory นะคะ โดยส่วนมากแล้วแต่ละรัฐและเขตการปกครองยกเว้นรัฐ Northern Territory ค่ะพี่น้องจ๋ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงนะคะไหนดูตรงหัวคลิปแล้วเนาะ ตรงนี้ค่ะนี่นี่ค่ะสีเหลืองๆนะคะ ข้อยกเว้นรัฐนี้นะคะ เขาบอกว่าอะไร อาจจะเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะคะพี่น้องจ๋า ยกเว้นนะคะ Allow visiting driver to drive indefinitely on their overseas license as long as it is current นะคะ อนุญาตให้คนที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ สามารถใช้ใบขับขี่ประจำชาติของตนได้ตามระยะเวลาที่นำพักนานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะพี่น้องคะ It is only when there is a change in a visa citizenship status or the overseas license expire นะคะนี่มีข้อยกเว้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนสถานะจากวีซ่าถาวรมาเป็นวีซ่าชั่วเอ้ยวีซ่าชั่วคราวมาเป็นถาวรจากถาวรอยากเปลี่ยนเป็นถือสัญชาติออสเตรเลียหรือไม่ก็ใบขับขี่ของท่านหมดอายุนะคะพี่น้องจ๋า That an overseas driver is required to take out an Australia issued driver license นะคะ จะต้องทำการร้องขอเปลี่ยนเป็นใบขับขี่จากประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ออกให้โดยรัฐออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ ประเทศออสเตรเลียเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า และใน in the Northern Territory a person is required to obtain a Northern Territory issue driver license after three months or apply to be granted an exemption from holding a local license if they wish to continue to stay to ride นะคะ นี่ก็หมายถึงว่า ในรัฐเทิร์ดอ่า Northern Territory นะคะ บุคคลจะต้องได้รับอนุญาตขับรถที่ออกโดยรัฐ Third Third Territory อ่าหลังจากไปผ่านไป สาม เดือนนะคะพี่น้องจ๋าหรือสมัครเพื่อรับการยกเว้นไม่ต้องถือใบอนุญาตท้องถิ่น หากพวกเขาคิดที่จะขับรถในรัฐนั้นต่อไปนะคะ พี่น้องคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีเนื้อหาสาระความรู้นะคะ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบุหงาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุหงาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าผิดพลาดประการใด ถ้าการแปลภาษาอังกฤษของบุหงาไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่าไม่ได้เรียนนานาชาติมานะคะ ก็เรียนอาศัยความรู้ความสามารถและก็ความสัมผัสทั่วๆไปการฝึกฝนภาษาอังกฤษทุกวันทุกวันเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่น้องจ๋า ภาษาอังกฤษแปลได้ให้มันถูก ในสถานการณ์นะคะ ถึงจะเข้าใจตามเนื้อเรื่องว่าสถานการณ์แบบนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เอาออกมาพูดให้เข้าใจและจะขอใช้ภาษาที่เป็นภาษาแบบบ้านๆนะคะพี่น้องจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีเจอเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปคลิปวิดีโอต่อไปเป็นเรื่องของอะไรบุหงาคิดไว้แล้วว่าค่ะ ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางมาอย่างประเทศออสเตรเลียมาเที่ยวเช่นเดิมค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จุงกะและสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ